กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผมนะ Call of King เกมจัดทีมต่อสู้มาใหม่ล่าสุดนะครับผม store นอกนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนั้นร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีเกมทุกเกมใน store ไทยให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูร Genshin Impact ที โอ เอฟ All the Plane นะ Damien Sega ภาษาไทยมาแล้วนะฮะแล้วก็เดลเทอร์เกลเซอร์ฮงไคนะเกมใหญ่ๆมีหมดจะเติมรายเดือนเติมแพ็คเด้งเติมแพ็คอะไรต่างๆก็ ทักไปที่เพจจะมีแอดมินเข้าบริการนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ มาตอนนี้มีเซิร์ฟหนึ่งครับมาดูตัว gameplay นะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นมาก่อนเนาะก็ดูผมเล่นก่อนแล้วค่อยตัดสินใจโหลดกันแล้วกันนะฮะ ตัวเกมจะเป็นสไตล์นี้เลยครับ อ่ายุคอัศวินนะฮะผม ต่อสู้กับเหล่าร้ายและปีศาจโอ้โหเรามี ลูกน้องลูกกระจอกของแต่ละคนมาด้วยนะฮะดูดิแต่ละตัวมีลูกกระจอกไม่เหมือนกันนะฮะ เอ่อผู้หญิงคนนั้นมีมังกร ผู้ชายปืนใหญ่มี อ่ารถหน้าไม้นะฮะ ปืนมีธนู <laughs> เอาเลยครับผมมั่วชิบหายเลยครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เก่งๆเนาะ ฉากแรกในการต่อสู้นะฮะ นี่ของจริงเรามีสองคนเองนะฮะ ลูกน้องเป็นคนนะฮะดาบกับธนูช่วยกันเนาะ เอาครับใช้ท่าไม่ตายนะฮะ ไอ้ย่าถ้าไม่ตายกระโดดยิงปืน อันนี้ล่ะ เนี่ยถึงหัวหน้ามันตายแล้วลูกน้องมันยังไม่ตายนะ ไอ้ย่าแจกตัวนี้ครับผม อ่าเก็บเพชรได้ด้วย โคตรเท่ขี่เสือ ช่วงนี้สไตล์ฝรั่งออกมาเยอะจังวะกับไอเกมจัดทีมต่อสู้สไตล์แนวฝรั่งแบบนี้ครับผม นี่ต้องเอามาอยู่หลังนะครับผมแล้วก็เสืออยู่หน้า เสือเป็นแนวทหารม้าครับผม นี่ auto เลยนะฮะ อุ้ยตัวขี่เสือดีนะเนี่ยกระทืบแล้วเป็นน้ำแข็งนะผมติดอยู่ เนี่ยใครเบื่อๆไม่มีเกมเล่นก็ จัดทีมต่อสู้ไม่ต้องเดิน อาร์ พี จี นะครับผม เดินเรื่อง อาร์ พี จี จนงงอ่ะ เกมเมื่อวานนะครับผมโอ้โห ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะฝากร้านเติมเกม Top Up เราด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆด้วยนะครับผมเนาะ นี่คูณสองยิงไวไปใหญ่เลย โอ้คูณสองมาแต่วัน อ่าครับผม เกมไวเพราะว่าวันนี้เกมเยอะนะฮะ ต้องรีบพรีวิวนะฮะ ไปหมูป่า โพเพโพเพบุบบับบุบบับนะฮะ อ้าวโถเอ้ยแม่ทัพไปแล้วหนึ่ง ไปหมดครับแสดงว่าต้องไปอัพแล้วนะฮะ เขาสอนให้อัพเกรดเนาะอุ้ยตัวนี้เก่งเว้ย มันไม่เก่งหรอกครับแต่ว่าเรายังไม่ได้อัพเลย อะไรครับเนี่ย อ๋อให้เล่นมินิเกมด้วยเหรอ ทำไมวะ ไปไงต่อล่ะเนี่ย อ๋อมันลากลงมาเฉียงได้ด้วยอ๋ออ๋อตายแล้วเฉียงตัวเดียวมันกินหมด เฮ้ยมีเล่นมินิเกมด้วยอ่ะดูดิ เฉียงได้เลยได้นะ นี่มันบอกให้ลากออกไปเลย อ๋อลากทิ้งก็ได้ ไม่มีคู่ นี่ อย่างนี้ก็สบายนะฮะ ลากไปไหนได้หมดเลยอ่ะดูดินี่ก็ได้ ไหม ได้หมด แล้วได้อะไรอ่ะ <laughs> อะไรของมันวะ แทนที่เราจะต้องไปอัปเกรดนะฮะ อืม ไม่รู้ว่ามันให้ไปทำอะไรตะกี้แม่งเสือกเก่งขึ้นเฉยเลยครับผม นี่เราได้ตัวนี้มาเป็นพวกเฉย อ่าสวยเลยนะฮะ จอมเวทนะฮะ นี่ครับมาแล้วหนึ่ง อัพเลเวลเลยนะผม ใส่อาวุธพร้อมนะฮะ เอาลงสนาม เฮ้ยตามจริงจอมเวทต้องอยู่แถวหลังดิ จอมเวทอยู่หน้าเลย อืมจบโคตรไวนะคูณสองไวมากนะฮะ มีกล่องไอเดิลนะตรงนกฮูกนะฮะ อันนี้ก็เก็บไปเอ้า ยังสอนอยู่นะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ ไปไหนต่อ มีโค้ดแจกด้วยนะครับสองโค้ดแต่ว่า มันยังสอนอยู่ ไม่น่าเอาตัวลูกน้องมาหรอก ลายตาว่ะ โอ้โหเจอบอสครับผม โอ้โหบอสเป่าหมดเลย โอ้ยดีว่าอยู่เหลือตัวนี้ตัวเดียว ชนะครับผม เก็บคัมภีร์สิบใบนะครับผม แวบๆ Main City เหรอ Hotel ครับตรงนี้ปลดล็อกนะฮะ อ๋อนี่ไง สิบใบฟรีครับผม เฮ้ย ตัวม่วงๆ แมงมุมขยุ่มหลังคา skill อุ้ยแรงเว้ย เหมือนจะแรงด้วยนะฮะ แจกทุกตัวแล้วทุกคนหรือเปล่าวะ เออ ไอพวกสิบใบนี่ชอบเป็นตัวล็อกนะฮะ แต่เหมือนจะแรงอยู่นะ ของแท้มีสี่ skill นะผม อ้าว อยู่หน้าเหรอ ยังไม่ได้อัพเลยแมงมุมเลยโอ้แมงมุมโคตรโหดเลยดูดิ เฮ้ย เอาเรื่องครับตัวนี้ อีกตัวได้ไหม ไม่ได้ครับผม โอเค ทับนี่แหละเรา อุ้ย มันเหมือนกระโดดฟัน กระโดดฟัน ฆ่าตายแล้วฆ่าได้อีกเลยนะเนี่ย เห็นไหม กระโดดฟันฉึบ ฟันฉึบ ฟันฉึบเลยอะ เลือกสอนยัง อ่า รับของฟรีนะผม อันนี้ก็ฟรีนะครับผม รับไปก่อนนะ งานไว นี่สกอร์นะผม เพชรสามร้อยเติมได้สองพันเจ็ดนะฮะ อันนี้เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ อันนี้คลิกซื้อกล่อง เอ เอฟ เค นะผม อันนี้ก็เก็บ เอ เอฟ เค ของเนาะ อันนี้ไม่ฟรีนะฮะ ไม่รู้แต้มอะไรนะผม อันนี้ activity อันนี้รับได้นะฮะ แจกตัวนี้หรือเปล่านะ โคตรเท่เลย เออ หนึ่งวัน อ่า ห้าร้อย โอ้โห วันที่สองแจกตัวนี้ เฮ้ย วันที่สองแจกมุมมุมทำตัวละครอีก โอ้ ซามูไรเท่ว่ะ อ๋อ นี่ Battle Pass รับแต้มไป ทำอะไรได้วะเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ้าว ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็ล็อกอินไปนะฮะ หมดแล้ว mission รับตรงนี้นะฮะผม นี่ mission โอ้โห แจกตรึม ขออัพสักหน่อยนะ skill ก็เปิดเนาะ story ก็รับเพชรไปนะ เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดก่อน อุ้ยแป๊บเดียวได้ของเพียบ เล่นง่ายเนี่ยผม ลื่นปื๊ดเลย นี่ได้เพชรสองพันแล้ว เอ่อ ที่ใส่โค้ด เออ เนี่ย user center ภาษา มีแค่นี้เนี่ย หืม ไม่เห็นมีวะ นี่หรือเปล่าของขวัญโถตาถั่วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนนะผม ผมหาก่อนนะ อ้าว ไปไหนล่ะ อ่าเจอแล้วครับผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยนะ มีอยู่สองโค้ด อย่าบอกว่ามองไม่เห็นนะครับพี่ ไม่กดแสดงเพิ่มเติมก็ไม่เห็นเนี่ย ว้าได้สามร้อยเพชรกับกล่องอาวุธนะฮะสีฟ้า อาวุธฟ้านี่ถือว่าแรงนะ ช่วงเริ่มต้นเนี่ย อ่าได้ห้าร้อยเพชรกับอาวุธม่วง โอ้โห กระเป๋าอยู่ไหน ด่วนเลย อันนี้ครับได้ตัวม่วงฟรี เออหนึ่งตัวนะฮะ อาวุธฟ้าอาวุธม่วงให้เลือกเหรอ อ๋อ ต้องเลือกเอานะครับผม มีเซตด้วย แล้วก็สีฟ้าก็ให้เลือกหรือเปล่า จริงด้วยวะ เราเลือกคาถาเวทไหม เลือกให้แท้ง อ่าลุยครับผม มาแบบเต็มสูบ นี่ฮะ ใส่วุฒม่วงไปเลยไปเยี่ยง อัปเกรดได้ไหมไม่ได้ครับผม ได้ไหมวะ ได้นะฮะ อุ้ย แต่มันเอาของคนอื่นไปกินน่ะ โอ้ใช้เยอะมากตัวม่วง จะค่อยอัพนะฮะ เอ้า อันนี้ตัวม่วงปลอมได้มาอีกเฉย วีนกรรม ไป ลุย อันเนี้ยตายแบบไวไวจัดเนี่ย ดูดิ <laughs> โอ้โคตรแจ่มนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ใครชอบก็จัดไปนะ ใครไม่ชอบก็ไว้รอเกมแน่ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วย เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม